สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวลเลย์ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ กับการแข่งขันระหว่างคู่ไทยกับเกาหลีใต้ ซึ่งวันนี้เป็นสาวไทยที่ต้องบอกเลยว่า คุมเกมดีกว่า มีระบบทีมที่แน่นอนกว่าทำให้สามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไป สามต่อศูนย์ เซตเลยครับทำให้ทีมไทยของเราแน่นอนแล้วครับว่าสามารถผ่านเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายเป็นที่แน่นอนแล้ว ก็รอเชียร์สาวไทยของเรากันต่อครับ ซึ่งวันนี้สาวไทยของเราใช้เป็นชุดผสมผสานเหมือนกับที่ผ่านมา ตัวหลักๆที่ไม่ได้ลงก็มี สาม คนครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพิชยา อัชราพร หัตถยา แต่คนที่ได้ลงมาแทนก็ถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างดีงามเลยครับวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นโมเมธนัชชา ร่างทองครับ โมเมวันนี้ทุบรัวๆ ไม่ว่าจะทุบยังไงก็เป็นแต้มไปหมด ทำอะไรก็ดีไปหมดครับ วันนี้สำหรับโมเม ฟอร์มปังมากๆเลยครับ หรือว่าจะเป็นตัวสำรองอีกคนหนึ่งอย่างวิภาวีสีทอง ก็ลงมาทำแต้มได้ดีมากครับ วันนี้ก็ต้องขอชื่นชมทีมไทยที่สามารถคุมเกม คุมระบบทีมกันได้ดี มีเกมบุกเด็ดขาดกว่าเกาหลีใต้ทำให้สามารถคว้าชัยไปอีกครับ